นี่คือทีมงานแอ๊ดเทวดานะครับ นำโดยดิวเทวดาและก็เทพไก่น้อยนะครับนำ ทีมมาจุดนะครับบ้าน หนองสนมนะครับมื้อนี้ นะครับดิวเทวดา
ขึ้นสูงสูงลงซาซา ตกให้ใกล้ได้หลายๆ ขอทีมงานแอดเทวดา ขวัญใจมหาชนจงจบสาม สอง ไป ครับทิศทางน้อยๆมีผลหรือไม่ เดินทางดีเสียที่จะติดฐานน้อยๆนะครับ มาหน่อยติดตาม
ลากไปลูกลากไป
ดีเดี
โอ้ ลากไปลูกลากไป
ห้าสิบ โย ตีลังกาปึ๊บ ครับคือ เขาเป็นก้นหอยเด้อ
ติดฐานหน่อยหนึ่งนะครับ
ก็เบรกได้ความได้แจ้งฐานจะเริ่มต้นนะครับ ทำให้ความสนใจกันไปเรื่อยๆยี่ห้อหางแอป
สี่ร้อยสิบ วิทำได้ไหมนะครับ
ประมาณก็ได้
สี่ร้อยสิบ วิตอนนี้ล่มนะครับ ตอนนี้มีล่มนะครับ ตอนนี้ก็มีล่มนะครับ ยกชาลงแล้วนะครับ
ครับอยู่ในขาวไล่บางๆครับ เป็นตะไหลมาบังบ่ก่อนเลยบางๆครับ
มีเมฆน่าจะบังนะครับ เมฆก้อนนี้ต่ำ
สองร้อยผ่าน
สองร้อยผ่านไปนะครับ มีเมฆกำลังมา กำแพงอยู่ที่สิบ
คอยพลิกคอยวนคอยโยกคอยหมุนเบาๆ มาตาม ตะเข็บของหมองไล่บางๆห่างๆนะครับ
เอาลงบ่ไกลเด้อพี่เด้อเดี๋ยวได้ซี่สาบลาบสาบลาบนำกันนะครับ
ได้ซีแท้ขันก้อนนี่บ่บัง
สับลาบสับลาบ
โอกาสบังมีนะครับก่อนที่ค่อยๆลอยตัวมานะครับ
ควันถือชน
หลุดออกมาคือเก่าละ
ควันถือชนนะครับมึง ควันถือเมฆชน
ดูกันไปเรื่อยๆครับความเบามีนะครับ เห็นถนัดแต่กับเบาครับเบิ่ง
สามร้อยห้าสิบผ่านไปแล้วนะครับ
หกสิบผ่าน
สามร้อยหกสิบผ่านไปแล้ว
หาอยู่ในสภาพนี้
โอ้นั่นเด็กเห็นแล้ว
ก้อนบัง
กินหอดขน
ครับพี่ก้นเบาๆ แปดสิบผ่าน
สามร้อยแปดสิบ แอดเทวดานะครับดิวเทวดาเทพไก่น้อยนะครับ และชาวคณะ
เครื่องบิน ไอ้ไก่เครื่องบินเครื่องบินมึงลบนะ เครื่องบินเครื่องบิน มึงไอ้พวกจุย โอ้ยเครื่องบินไปถ่ายรูปไฟแล้ว
คนละทรงคนละทรง นะครับแอดเทวดานะครับมื้อนี้แก้ได้นะครับ แก้ได้จากหมู่บ้านนี่หมู่บ้านในสามร้อยสามสิบ สามสิบผ่านแล้ว
เอาโพดนี่ละ มีโพดเดียวเอาโพดนี่ละตามมายังที่ภูมิภาคเลยเอาเอาหัวมา เอาหัวเร็ว
เท่าใดล่ะ
เอาเลยเอาเลย
อืม ต่ำลงมา คลวกควากควกคาก ไปไหม สี่ร้อยหกสิบนะครับสี่ร้อยหกสิบกะที่ขึ้นพ้นนะครับพุ่นนะ สี่ร้อยหกสิบนะครับแอดเทวดาวันนี้นะครับ สี่ร้อยหกสิบนะครับเบามากอากาศก็ดีแห้งนะครับ สี่ร้อย